คำตอบที่คุณตามหาว่าใช่หรือไม่นะคะ อยู่ใน Random นี้ มาดูว่า สิ่งที่คุณตั้งคำถามไว้ในใจนะคะคำตอบจะเป็นอะไร หมอโบไม่รู้ว่าคุณจะตั้งคำถามอะไร แต่จะเปิดไพ่ yes หรือ no ให้นะคะ ก่อนอื่นใดเรามาดูกัน สำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้นะคะ หาคำตอบอยู่จริงๆ มืดแปดด้านอยู่นะคะ บางคนกำลังสับสน หรือว่าอยู่ในความกลัว นะคะ ไม่รู้จะไปยังไงต่อ หรือว่ากังวลใจบอกใครไม่ได้ เหนื่อยหนักนะคะ กับภาระที่เจอกำลังหาข้อมูลกำลังสืบกำลังสอบกำลังแบบ หา information detail ต่างๆ นานาอยู่ อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเงิน หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ หรือว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย โอเค เรามาดูคำถาม นะคะ ตั้งคำถามนะ ให้3คำถามแล้วกันคำถามแรกแล้วกัน ขอคำถามแรกนะคะ คุณถามว่าอะไรไม่รู้ มาดูกันจะเป็นยังไง คำถามที่1เป็น yes นะคะ เพราะว่าเขาอยู่ด้านนี้ ไม่ว่าคุณถามอะไรก็ตาม นะ คำตอบของคุณคือใช่ นะคะ ช่วงระยะเวลาตอนไหนอะไรยังไงคุณกำหนดเองนะ เพราะว่าคุณเป็นคนถามนะคะ คุณเป็นคนถามดังนั้น คุณต้องกำหนดเองกับผลลัพธ์ที่จะเกิด อย่างเช่น เขาจะมาไหม ถ้าตอบว่ามา แล้วตอนไหนกี่เดือนอะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นคนตั้งคำถามเอาเอง ไม่ได้เกี่ยวกับหมอโบนะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ ไพ่ใบนี้ที่ขึ้นมา หลายคนจะชัดเจนมาก ถ้า เหมือน คุณกำลังแบบฟื้นคืนความคิดเก่าๆ หรือว่าเติมชีวิตใหม่ๆนะคะ ให้กับตัวเอง เหมือนมีการแบบว่า เหมือน กำลังจะทำอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งมันมาจาก ความคิดก่อนหน้านี้ แล้วจะทำได้ไหมประมาณนั้น หรือสิ่งที่อยากจะทำอ่ะ จะทำมันจะเป็นยังไงประมาณนี้ นะซะส่วนใหญ่ แต่ก็ whatever คุณถามอะไรก็ตาม คำตอบมันคือ yes ขอ1ใบให้คุณนะ ว้าว amazing มาก เป็นคำตอบที่ positive มากๆนะคะ ขอให้ปังๆนะคะ กับคำถามแรกของคุณว่าไพ่ The Star ขึ้นมา อธิษฐานสิ่งใดคิดสิ่งใดก็คือสมปรารถนาคำแนะนำไพ่ใบนี้มันเป็น Star Seed ขึ้นมาด้วย คุณน่าจะเป็นคนที่แบบ ถ้าคุณกำลังจะทำอะไรที่สร้างสรรค์นะคะ สิ่งที่คุณเคยคิดมาก่อนหน้านี้มันใช่ ถ้าคุณถามอีกว่าคุณใช่แบบว่าสายแบบ มีภารกิจไหม ใช่แน่นอนค่ะ ทีนี้มาดูคำถามที่2ค่ะ คำถามที่2 คำถามที่สองเป็น yes หรือ no อุ้ยเป็น yes อีกแล้ว The best medicine getting in the red scope the real scope เอ๊ะ อันนี้ฉันคุ้นมากเลยนะ เดี๋ยวนะคะ เหมือนเคยเปิดได้ที่ไหนมาก่อน ยาที่ดีที่สุด ยาที่ดีที่สุดที่ได้รับข้อมูลที่แท้จริงหมายความว่าอะไร อ๋อ เหมือน มันจะเป็นเหมือนยาที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือข้อมูลบางอย่าง นั่นเองนะคะ ข้อมูลบางอย่างที่แท้จริงเหมือนคุณกำลังหาอยู่อะเหมือนคุณจะเหมือนหายา เหมือนไม่สบายแล้วกินยา หรือหาทางแก้หรือหาอะไรก็ตามนะคะ ผลลัพธ์ก็คือความจริงนะคะ หรือมันเป็นข้อมูลหรือ whatever ถามอะไรก็ตามผลลัพธ์ก็คือ yes นะคะ ขอเสริมให้หนึ่งใบเด้อ สิ่งที่คุณถามนะ มันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ เป็น yes เป็น no เป็นแบบว่าเชิงจริงจังหน่อยอะคำถามซีเรียสนิดนึงนะคะ อันเนี้ยเห็นไหมเออ เหมือนคำถามฟันธงคำถามซีเรียสมากเลย เป็นความจริงอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ดีที่สุดนะคะก็คือ getting the real scope นะคะ เอาข้อมูลที่ชัดเจน อ่ะทีนี้มาดูคำถามที่3หมอบอกว่าไม่ว่าคุณถามอะไรแบบคำตอบมันคือใช่นะ มาดูคำถามที่3ของคุณ คำถามที่3เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ค่ะ Is the poor effect what <laughs> คำถามที่3คือไม่นะ ไม่รู้ว่าถามอะไรแต่คำตอบคือ no นะคะ ผลผลิตน้อยหรือว่าความพยายามจะสูญเปล่าว่างั้นน่ะ เออ คืออะไร ไม่รู้คุณถามอะไรขอเสริมหนึ่งใบได้ไหม9เหรียญในเรื่องของเงินในเรื่องของผลลัพธ์นะคะ ในเรื่องของเงินในเรื่องของผลลัพธ์หรืออะไรไม่รู้ แต่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะคะ แต่คำตอบคือ no โอเค ก็ขอให้แบบใช้วิจารณญาณแล้วก็ขอให้แบบสิ่งที่คุณถามคุณซื่อสัตย์กับความต้องการของตัวเองจริง ๆ นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ